ถ้าพูดถึงสัตว์ที่มีความอันตรายและควรอยู่ให้ห่าง หลายคนอาจจะนึกถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างฮิปโปจระเข้หรือสิงโต แต่สัตว์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ยังไม่สร้างปัญหาให้กับมนุษย์เท่ากับหมูป่า โดยจากสถิติพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของหมูป่ามากกว่าฉลาม และอัตราการเสียชีวิตส่วนใหญ่เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยประเทศจีน แปดเปอร์เซ็นต์ และสหรัฐอเมริกาอยู่ในอันดับที่สาม ซึ่งจากการสำรวจพบว่าในระหว่างปีคศสองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสาม มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากการถูกฉลามโจมตีทั่วโลก เฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ แปดจุดห้า ครั้ง แต่การโจมตีของหมูป่าในปีคศสองพันยี่สิบสี่ เพียงปีเดียว ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึง เจ็ด คน ซึ่งจำนวนมนุษย์ที่เสียชีวิตจากการโจมตีของหมูป่าได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีคศสองพัน ถึง สองพันสิบเก้า โดยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายใน ยี่สิบเก้า ประเทศ จากการโจมตีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ครั้ง และจากการเสียชีวิตของมนุษย์จำนวนมาก จึงตามมาด้วยคำถามที่ว่าทำไมหมูป่าถึงเป็นสัตว์ที่อันตราย ซึ่งจากข้อมูลที่ได้ระบุไว้ในจำนวนผู้เสียชีวิตทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน พบว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตายจากการเสียเลือด แม้ว่าการโจมตีของหมูป่าจะไม่ร้ายแรงเท่ากับการโจมตีของเสือและช้าง แต่พวกมันสามารถสร้างความเสียหายที่รุนแรงกับร่างกายของมนุษย์ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ซึ่งมีอัตราการเสียชีวิตของมนุษย์ในที่เกิดเหตุถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเหยื่อที่ถูกโจมตีนั้นอยู่ในสภาพที่น่าสยดสยองมาก หมูป่ามีอาวุธเป็นเขี้ยวที่แหลมคมที่ยาวได้ถึง หก เซนติเมตร ซึ่งงอกออกมาจากตำแหน่งใต้ฟันซี่ล่างสุด และหมูป่ายังมีแรงกัดมหาศาลที่สามารถหักกระดูกได้ โดยภายในปากยังมีฟันมากถึง สี่สิบสี่ ซี่ ที่ใช้งับและฉีกเนื้อของเหยื่อ ด้วยขนาดตัวของหมูป่าที่สูงประมาณเอวของมนุษย์ ทำให้ตำแหน่งการถูกโจมตีจะอยู่บริเวณช่วงเข่าและขาซึ่งเป็นตำแหน่งของเส้นเลือด โดยทั่วไปแล้วหมูป่าจะไม่ทำร้ายใครก่อนหากพวกมันไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม และเลือกที่จะหลบหนีมากกว่าการต่อสู้ แต่ด้วยสัญชาตญาณของหมูป่า เมื่อจนตรอกและมีภัยมาถึงตัว มันจะต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองอย่างสุดชีวิต ถึงแม้ว่าการเสียชีวิตของมนุษย์ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการป้องกันตัวของหมูป่า แต่ก็มีเคสที่มีการเสียชีวิตของมนุษย์ที่เกิดจากพฤติกรรมของสัตว์นักล่า โดยเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของมนุษย์ที่ถูกหมูป่าโจมตี เกิดขึ้นในรัฐเท็กซัสของอเมริกา โดยเหยื่อรายนี้คือคริสตินโลลินวัย ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งร่างของเธอนั้นนอนจมกองเลือดอยู่ในสนามหญ้าที่อยู่ห่างจากประตูบ้านเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นโดยคริสตินทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุซึ่งในวันเกิดเหตุเธอได้มาทำงานปกติเหมือนทุกวันและเมื่อเธอได้ขับรถมาถึงบ้านของคู่สามีภรรยาที่อยู่ในการดูแลของเธอหลังจากเปิดประตูลงมาจากรถหมูป่าฝูงใหญ่ที่เดินเตร็ดเตร่อยู่ในเมืองได้เข้าโจมตีและรุมทำร้ายเธอซึ่งคริสตินได้พยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อจะวิ่งไปที่ประตูแต่ร่างของเธอก็ไปไม่ถึงประตูและเสียชีวิตอยู่บนสนามหญ้าจากพิษบาดแผลที่สาหัสซึ่งคริสตินคือมนุษย์คนที่ห้าที่เสียชีวิตจากการโจมตีของหมูป่านับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าหมูป่าไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในสหรัฐอเมริกาแต่ถูกนำเข้ามาครั้งแรกโดยชาวยุโรปในช่วงปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเพื่อเป็นแหล่งอาหารต่อมาหมูป่ายูเรเชียได้ถูกนำเข้ามาปล่อยเพื่อใช้เป็นสัตว์ที่ล่าเพื่อความบันเทิงจนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยจำนวนหมูป่าได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากอัตราการสืบพันธุ์ที่สูงและไม่มีศัตรูตามธรรมชาติจนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าหกล้านตัวแพร่กระจายอยู่ในสามสิบห้ารัฐของอเมริกาโดยเฉพาะในรัฐเท็กซัสนั้นมีประชากรของหมูป่ามากถึง สองจุดหก ล้านตัวซึ่งคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดของหมูป่าในสหรัฐโดยในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมามีการประมาณการว่าหมูป่าที่ดุร้ายกว่าหกล้านตัวได้สร้างความเสียหายราว สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ต่อปีสัตว์ลุกรานเหล่านี้ได้ทำลายพืชไร่ของชาวสวนสัตว์ป่าในอเมริการะบบนิเวศของป่าจากการทำลายต้นไม้และสร้างมลพิษทางน้ำรวมถึงเป็นพาหะนำโรคไปสู่มนุษย์และสัตว์ซึ่งผลกระทบยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อทางตอนเหนือของอเมริกาต้องเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหม่ของหมูป่ายักษ์ที่มาจากแคนาดาที่มีทั้งความฉลาดและความอดทนต่อสภาพแวดล้อมสูงพวกมันสามารถอยู่รอดได้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นสุดขั้วของแคนาดาหมูป่ายักษ์หรือ Super Pig เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างหมูบ้านกับหมูป่าโดยเกษตรกรในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเพื่อต้องการสายพันธุ์หมูป่าฟาร์มที่ตัวใหญ่ขึ้นให้เนื้อมากขึ้นและมีความอดทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นรวมถึงใช้เพื่อการล่าสัตว์แบบถูกกฎหมายที่ได้รับใบอนุญาตในเขตสงวนของแคนาดาแต่เมื่อตลาดเนื้อหมูตกต่ำลงทำให้มีเกษตรกรจำนวนหนึ่งตัดสินใจปล่อยให้หมูพันธุ์ผสมเหล่านี้หากินอย่างอิสระจนแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วแคนาดาโดยผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดในเวลานั้นไม่ได้แสดงถึงความกังวลหากว่าหมูเหล่านี้จะหนีออกจากฟาร์มและกล่าวว่ามันไม่มีทางจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ ในช่วงฤดูหนาวของแคนาดาตะวันตกที่มีอุณหภูมิติดลบ ห้าสิบ องศาเซลเซียส และบอกว่าพวกมันทั้งหมดจะแข็งตายจากความหนาวเย็น แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่โตกว่า สามร้อย กิโลกรัมของมัน กลายเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้มันอยู่รอดได้จากความหนาวเย็น หมูป่าพันธุ์ผสมเหล่านี้เอาชีวิตรอดได้จากสภาพอากาศที่เลวร้าย พวกมันสร้างถ้ำหิมะด้วยเขี้ยวที่คมกริบด้วยการขุดอุโมงค์ใต้หิมะที่สูงถึง สอง เมตร และใช้พืชพื้นเมืองวางกั้นรอบๆถ้ำที่เป็นฉนวนเพิ่มความอบอุ่นภายในถ้ำ หมูป่ายักษ์ได้เริ่มมุ่งหน้าลงใต้เข้าสู่ชายแดนสหรัฐในเขตพื้นที่มอนแทนา มินนิโซตา และมิชิแกน รัฐบาลสหรัฐเริ่มประสบกับปัญหา เพราะหมูป่ายักษ์เป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งและทนทานต่อสภาพแวดล้อม อีกทั้งยังมีจำนวนที่มากอย่างไม่น่าเชื่อ พวกมันกินได้ทุกอย่างทั้งพืชและสัตว์ มันแข็งแรงพอที่จะโค่นกวางขนาดใหญ่ได้ทั้งตัว ซึ่งทำให้มันเป็นภัยคุกคามต่อสัตว์ป่าชนิดอื่นๆ และเริ่มขยายอาณาเขตเข้ามาหากินในเมือง สัตว์ขี้หงุดหงิดและก้าวร้าวชนิดนี้เริ่มทำร้ายมนุษย์ สร้างปัญหาจากอุบัติเหตุทางจราจร ทำลายพื้นหญ้าและสนามกอล์ฟ ซึ่งผลเสียทั้งหมดที่เกิดจากหมูป่าพันธุ์ผสม มีมากกว่าประโยชน์เพียงข้อเดียวของมันคือเป็นสัตว์ที่มนุษย์สามารถล่าได้โดยไม่ผิดกฎหมาย มนุษย์ได้ใช้หลากหลายวิธีเพื่อลดจำนวนประชากรของหมูป่า ตั้งแต่การวางยาพิษ การใช้ปืนร่วมกับสุนัขล่าเหยื่อ และการวางกับดักขนาดใหญ่ที่สามารถจับหมูป่าจำนวนมากได้ในครั้งเดียว รวมถึงวิธีการล้างบางหมูป่า โดยการไล่ล่าด้วยเฮลิคอปเตอร์และโจมตีทางอากาศ ซากหมูป่าหลายล้านตัวถูกกำจัดทิ้งโดยไม่นำมาบริโภค ซึ่งอาจดูเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ต้องทำลายแหล่งโปรตีนชั้นดี โดยไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ มนุษย์รู้ดีถึงอันตรายที่แฝงอยู่ในตัวของหมูป่า พฤติกรรมการกินไม่เลือกของหมูป่าทำให้มันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค การบุกรุกเข้าไปในเขตเมืองเพื่อคุ้ยขยะหาอาหาร กลายเป็นภาพติดตาและเป็นเหตุผลให้มนุษย์ไม่คิดจะกินมัน หมูป่ายังกินซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยเป็นอาหาร และพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ทำให้ตัวของมันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย โดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคได้ระบุว่าหมูป่าเป็นพาหะนำโรคที่มีเชื้อแบคทีเรียอยู่ถึง ยี่สิบสี่ ชนิด และสามารถติดต่อได้ด้วยการสัมผัสเลือดและของเหลวในร่างกาย การบริโภคเนื้อหมูป่าอาจทำให้เกิดอาการไข้ หนาวสั่น น้ำหนักลดและปวดข้อและกล้ามเนื้อได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถกินเนื้อของมันได้เลย พรานนักล่าคิดว่าเนื้อของหมูป่านั้นมีรสชาติดีและอุดมไปด้วยโปรตีน การปรุงอาหารจากเนื้อหมูป่าสามารถทำได้แต่ต้องระมัดระวัง การแล่เนื้อทำความสะอาดและการปรุงอาหารอย่างถูกวิธี ก็สามารถทำให้หมูป่าเป็นอาหารที่ปลอดภัยได้สำหรับมนุษย์ แต่ถึงอย่างนั้นการล่าที่มีจำนวนมากเกินไป จึงเป็นเรื่องยากที่จะเก็บรักษาซากของหมูป่าเหล่านี้ ไขมันและโปรตีนจำนวนมากในตัวหมูป่าที่ช่วยเร่งการเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเน่าเปื่อยของเนื้อ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่หมูป่าที่ถูกล่าส่วนใหญ่ต้องถูกกำจัดทิ้ง ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวลหนึ่งถึงรีเวลสาม เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ